สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะผมมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำเลยสำหรับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านั่นเองนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาหน้าผิวหน้ามีริ้วรอย รู้สึกไม่เนียนนุ่มชุ่มชื่นนะคะ วันนี้แนะนำเลยนะคะกับนี่เลยค่ะ Cell by Cell Serum นั่นเองต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยขายดีที่สุดในเกาหลีเลยนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูกันเลยภายในกล่องจะเป็นแบบนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการใช้กันง่าย ๆเลยนะคะ นี่เลยจะเป็นหลอดอย่างนี้นะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะเราก็บีบใส่มือได้เลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่เราสามารถกดออกมาได้เลย จะเป็นเนื้อเจลอย่างนี้นะคะนี่ใสๆแล้วก็สามารถทา เอามาทาตรงบริเวณหน้าได้เลยนะทุกคนนี่ต้องบอกเลยว่าหน้าของเราเนี่ยจะเนียนนุ่มชุ่มชื่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทาบริเวณหางตานะคะ หรือบนบริเวณใบหน้าอย่างนี้ถูๆได้เลยเราต้องบอกเลยว่า Cell by Cell Serum ตัวนี้นะคะ นี่ประกอบไปด้วยส่วนผสมถึงขั้นหกเปปไทด์กันเลยนะตัวนี้นะคะนี่ ตัวนี้ก็จะทำให้หน้าของเรานะคะ นี่แลดูกระจ่างใสนะคะ แล้วก็เนียนนุ่มชุ่มชื่นนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องลดเลือนริ้วรอยก็แนะนำเลยนะคะสำหรับ Cell by Cell Serum นั่นเองนะคะ